อันนี้แม่นหยัง งัวหรือควาย
ควายจ้ะ
ควายติ
จ้ะ
เออ
แม่ใหญ่หวัดดีค่ะ
จะล้างมาเรียบร้อยติ
ล้างแล้ว ล้างเมื่อคืนนี่
มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งว่าได้หยัง ได้หยัง มาเบิ่ง มาเบิ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
เอ้ย ดูแม่ใหญ่ ดูแข็งแรงคักเนาะ
เออ มาเบิ่ง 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 มาเบิ่งว่าแม่นหยัง แม่นหยัง แม่นหยัง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
แม่ใหญ่มา แม่มากับน้องแม่ใหญ่เหลียงนี่แหละ
มาเบิ่ง มาเบิ่งว่าแม่นหยัง แม่นหยังพี่น้อง แม่นหยัง แม่นหยัง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง
มุนเช้าอยู่หั่นล่ะ อาบน้ำเอาเอง ไคแน่อยู่ เราบ่มีโรค ก็พวกนี้แหละ พวก
ผู้ใด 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 ผู้ใด
พี่นิ่ม พี่นิ่มเหรอ
ก็ล้างมาให้เรียบร้อย นั่น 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 พี่น้อง
นั่นย่านก็ชิงมา ก็บอกแล้ว
หยังก็เอามาโลด บ่ต้องบอกว่าควายหยัง เอามาเลย อ่ะ เนี่ย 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 อาหารการกินแม่นหยังพวกเจ้าว่าเนี่ย เนี่ย อาหารการกินแม่นหยังเนี่ย จ้า อาหารการกินของคนอีสานแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะค่ะเนาะ แม่นหยังเนี่ย แม่นหยังเนี่ย <laughs> แซ่บอยู่กับผู้มักค่ะ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินเด้อค่ะเด้อ มาอีกแล้วเนี่ย เห็นบ่ หั่น อาหารการกินของคนอีสาน ผู้ลางคนเพิ่นก็กินเป็น ผู้ลางคนเพิ่นก็กินบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ แซ่บสำหรับผู้มักค่ะ หั่น
ลูกเขียวเห็นก็สิอยากนำอีกแล้วบาดนี้
ได้ของมักมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มักไผมักมันเนาะ <laughs> ขิงไคใบบักกูดนี่ใส่ลงไปหลายๆ เลยค่ะ นี่ ใส่ลงไปหลายๆ เลย นี่ ใส่ลงไป ได้ของมักมาอีกแล้วพี่น้อง พุ้น นั่น <laughs> นี่แหละค่ะ ของมักค่ะ แม่นหยังพวกเจ้าว่า <laughs> ต้มน่องควายจ้ะพี่น้อง <laughs> เนี่ย น่องควาย เฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะ เอาใบตองฮองก้นเด้อค่ะเด้อ เฮาก็ใส่เกลือ ใส่เกลือจักหน่อย เพราะมันปะล่อมปะแล่ม ใส่เกลือลงไป อย่าไปใส่หลาย เฮาสิได้มาอันนี้อยู่ดอก เฮาสิได้มาคนแจ่วจ้ำ แจ่วบักกูด แจ่วหยังกะซ่าง อันนี้ใส่น้ำลงไปจ้ะ ใส่ลงไป เฮาก็ไปค้างเลย ขิงไคใบบักกูดก็ฮองก้นไปนั่นแหละจ้ะ ขิงไคใบบักกูดฮองก้นไปหลายๆ อันนี้ก็คือเก่า อันนี้ก็คือเก่า ตั้งแต่กี้ให้เพิ่นมันหมาน เพิ่นสิได้ตัวแม่ ตั้งแต่กี้เฮ็ดแล้วเขาไปปิดฝาเด้พี่น้อง บัดนี้เพิ่นว่าบ่ต้องปิดฝาว่าซั่น เพิ่นว่าบ่ต้องปิดฝา เพิ่นว่า นี่ล่ะค่ะ นี่ใส่หีบ เพิ่นสิได้ต่อไป เพิ่นสิได้หมานๆ เป็นตัวแม่ <laughs> ใส่หีบลงไป ใบตองฮองเพราะหยังว่าติ ใบตองฮองขิงไคใบบักกูดฮองนี่คือบ่ให้มันติดหม้อจ้ะ หันนึ่งก็ย้านมันบ่สุกค่ะ สุกอยู่แต่ว่ามันก็สิโดนสิหยัง ย้านมันบ่สุก ข้อยก็มีแต่ต้มจ้ะ เฮาสิอยากอ่อมอยากหยัง เฮาก็จั่งค่อยมาเฮ็ดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ น่องงัว น่องควาย <laughs> น่องงัว น่องควายก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะ นี่ ข้อยก็เฮ็ดให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วล่ะ ข้อยก็เฮ็ดให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วล่ะ เรื่องอันหีบน่องงัวน่องควายนี่ค่ะ ไป ต้มแก๊ส ต้มแก๊สมันบ่ไหวจ้ะ ต้องมาต้มอันนี้ นี่ ต้มไว้เลยจ้ะ บาดนี้ เฮาก็ไปคนแจ่วคนบักกูดนำกันนี่ พี่น้องมาเบิ่ง ผู้เพิ่นบ่กิน ผู้เพิ่นบ่กิน เพิ่นก็สิบ่กินแหล้วเนาะจ้ะเนาะ ผู้กินก็สิแซ่บนะคะ พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ นี่ ใส่หีบให้เพิ่น เขาบ่ปิดฝา เพราะว่ามีผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าบ่ต้องปิดฝาว่าซั่นว่า ตามโบราณว่าบ่ต้องปิดฝา <laughs> ทำให้แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้ะ